เอาเล็กมาว่างว่างเขาเพื่อไปแข่งไป
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ครับผม ก็นำทุกท่านเข้าสู่ ช่อง ร็อกกี้ อินดี้ สายจ๊วดนะครับ ใน ช่องทาง YouTube นะครับผม วันนี้เราก็จะมา สำรวจความเรียบร้อย ของ อาคอยนะฮะช่างตองแต่งนะครับ ว่า
เอาเล็กเสร็จ
หลังจากล้างทำความสะอาดแล้ว
เอาว่าง
เนี่ย
ก็ต้องเชื่อมไหมว่างนี่คือไหม เอาไหม
เอาเล็กมาแล้วว่างผ่านเลย
เล็กเส้นจังได
เล็กเส้นน่ะว่างไกล
ไปซื้อเล็กเซนว่าผ่านเลย
ไกลเอาชื่อว่าต้องเชื่อมดีไงไม่ได้ออก
ถ้าเจ้าสิซื้อเจ้าซื้อตะแกรงอยู่ห้องพี่สินดีกว่า มันสิหรุดจังซั่นน่ะ เออ
เอาตะแกรงมาว่างเลย
มันตั้งหลายตามันตั้งหลาย อันนั้นมันหนักมันก็ย้อนลงน่ะเนาะ
อันนี้มันตัดออกเลยแล้วนี่ หินเจียตัดออก
เอามาก่อนก่อนนะ เดี๋ยวจะเอาเรื่องนี้ออกก็ได้ มันบางหมดแล้ว
หินเจีย
ตะกายที่ของแพทย์ไหนจะซื้อมามีจังหวัด
นะ
ที่จะซื้อมามีของแพทย์น่ะ
โอ้
มันยังไม่ย้อน
โหแบบนี้มันบอก
เล็กแค่เล็กเส้น
ซื้ออันเล็กอันนี้นะลูกกงคอกไก่นะ
ก็เอาย้อนได้แค่เดียว
นี่ครับ ก็จะเป็นช่วงวันหยุดปีใหม่นะครับ ก็ช่างก็ล้างทำความสะอาด นะครับอันนี้ก็มาดูตะแกรงที่รองแผ่นสำลีแผ่นสกอตไบรท์นะครับรองแผ่นสกอตไบรท์ ก็คือแผ่นสกอตไบรท์นี่เป็นตัวดูดซับกลิ่นซับฝุ่นซับเสียงนะครับผม ตัวนี้นะครับเพื่อว่าเวลามันดูดออกห้องอากาศนี่ครับดูดออกตรงนี้นะครับผม เข้าตู้ระบบน้ำนะมันจะได้ ไม่มีฝุ่นฟุ้งฝุ่นกระจายนะครับแต่ตะแกรงตัวนี้มัน ตะแกรงลวดมันขาดหมดแล้วเดี๋ยวต้องเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนให้ช่างใหม่ครับ ขาดหมดเลย ล้างทำความสะอาด นะครับห้องอบห้องพ่นนะครับ อุ้ย มันเป็นอะไรทำไมสะอึกจัง นี่ครับ โอ้เลี่ยมเลย นะครับช่างตองล้างซะเลี่ยมเลยนะฮะโอ้ข้างนอก เปิดเพลงซะดังเชียว เดี๋ยวจะพา ไปดูว่าแต่ละคนทำอะไรมั่งครับวันนี้ฝั่งโน้นเปิดเพลงด้วยโอ้ย ส่วนตรงนี้ก็เป็นห้องผสมสี ห้องผสมสีนี่ก็น่าจะไม่ได้ต้องเก็บทำความสะอาดอะไรมากมายนะครับ ห้องผสมสี ก็ ผสมตามเฉดสีที่ เป็น part number ของรถยนต์แต่ละรุ่นนะครับ แต่ถ้าเป็น สีที่เรา อยากได้พิเศษนะครับที่เราคิดขึ้นมา โดยที่ว่าเป็นรถแต่งซิ่งรถ วัยรุ่นโรเตียนะครับ หรือรถคอกอ่ะที่เขาทำสี เจ็บๆสีแป๊ดๆนะครับสีชมพูสีน้ำเงินแก้วนะครับสี แดง โอมมุกอะไรเงี้ยครับนี่เราก็จะผสมตีขึ้นมาให้ นะ นี่ครับห้องผสมสี นี่ฮะการผสมสีก็ต้องใช้ ระบบตาชั่งนะครับ ก็จะมีตาชั่งดิจิตอลนะครับ นี่ตาชั่งดิจิตอลในการผสมนะครับผม แล้วก็จะมี อุปกรณ์หลายๆอย่างนะครับนี่ตัวนี้ก็จะเป็นตัว test นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว test นี่ นะครับเพราะว่า test เวลาเราผสมสีเสร็จเราใช้ ตัวนี้แสงตัวนี้นะครับเพื่อส่องว่า ความประกายของมุกของอะไรเนี่ยมันพอไหมมันอะไรไหม มันก็อย่างว่าเนาะมันเป็นส่วนของช่างผสมนี่ฮะสูตร เขาก็จะมีสมุดไว้เขียนสูตรของเขานะครับ สูตรผสม แต่ละอัตราส่วนก็จดไว้ว่าช่างตัวนี้ช่างแม่สีตัวนี้ไปเท่าไหร่น้ำเงินไปเท่าไหร่แดงไปเท่าไหร่นะครับหยดแลกเกอร์ไปเท่าไหร่หยดมุกไปเท่าไหร่นะครับเขาก็จะชั่ง นะฮะอันนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องผสมสีนะครับ วันนี้ก็จะพาเดินชมส่วนต่างๆของอู่ นะปีเก่าแล้ว อันนี้ก็จะเป็นตู้ ม่านน้ำของส่วน test สีครับจุดที่ใช้ test สี ดูนี่ว่า test นี่ ความเหนียวของแลกเกอร์ ของสีนะครับของทินเนอร์นี่โอ้ เป็นตะปุ่มตะป่ำอย่างนี้แหละนะครับ คนที่ผสมสีก็จะเป็นพิเก้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นปีเนียมนะครับแผ่นปีเนียมที่ใช้ในการ พ่น test สีนะครับ พ่นสีลงไปกับแผ่นปีเนียมแล้วก็เอาไปลอง test นะครับอันนี้เป็นสีบอลนะครับที่พ่นลองพ่น test ไป นะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุด หลังจากที่ผสมสีออกมาได้แล้วแม่สีออกมาแล้วก็จะ test นะครับ วันนี้ก็ไล่ทำความสะอาดครับ คนที่ หมดงานแล้วก็จะมาเป็นเจ้าหน้าที่เทศกิจนะครับ นะฮะ อันนี้นักโทษจากแดนกิมจิ นักโทษจากแดนกิมจิ
ไอ้ต๋องเป็นคนค้า
ฮะ
ตาเป็นคนจูบ
อ๋อไอ้ต๋องเป็นคนค้าตาเป็นคนดูด
<laughs>
ตอนนี้เลิกแล้วยังวันเลิกป่ะ วันเลิกกันป่ะ
หมด
โอ้ที่เลิกนี่เพราะว่ามันเหมือดูดก็เลยเลิก
เกตหมดโหดแล้ว
โอ้ แต่ ถ้ามีอีกก็ดูดอีกคือเก่า แรกเอาไหม
แรกกับคนละกักสองกัก
ดูดนี่บ่แม่นว่าดูดยาบ้าเด้พี่น้องดูดเหล้าครับเอาหลอดดูดเอาเอาหลอดดูดเอาพี่น้อง คันยกแก้วนี่มันบ่ถึง มันบ่ถึงกับร้อนนะ นี่ครับอันนี้ก็คือ ซอยกันทำความสะอาดครับเดี๋ยว ช่วงบ่ายๆนะ บ่ายๆแรกๆนะจะมีการล้างด้วยน้ำนะครับนี่ สายยางนี่แหละมื้อนี้เก็บงานครับเก็บงาน ให้ลูกค้าที่เหลือนะครับอันนี้ก็จะเป็นรถหลวงที่กำลังถอยออกไปอีนี่ท้ายให้เบิ้งใกล้ๆบ่ได้เบิ้งตัวหนังสือเอาแล้วกันนะครับนั่น ครับตัวหนังสือแถบข้างประตูนะครับให้ดูใกล้ไม่ได้นะครับ มันเป็นข้อต้องห้ามนะ แต่ว่าบอกได้อยู่ว่าเป็นรถของหลวง นะครับ โอ้ นี่ครับ ไอ้ที่ขี้เลนที่เห็นนี่ไม่ใช่เป็นขี้เลนของเศษดินเศษหญ้าอะไรนะครับเป็นขี้เลนของ ฝุ่นสีโป๊นะ นี่มีแต่ฝุ่นสีโป๊นะครับบอกไว้ก่อนเลย ถ้าปล่อยให้มันแห้งๆนะครับปล่อยแห้งๆแล้ว ตรงไหนที่มีหญ้ามีอะไรอะไปจุดไฟเนี่ยไอ้นี่ติดไฟด้วยนะผมบอกไว้เลย ผมเคยลองแล้วผม สมัยที่ข้างอู่เป็นป่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ ช่างต๋องกับช่างสุนะครับหรือลุงสุ ลุงสุพันล้าน เดี๋ยวจะพาไปโซนของ ช่างศิลป์ครับ ห้องพ่นอีกห้องหนึ่งไป ครับตอนนี้ก็เรามาอยู่ห้องพ่นอีกห้องหนึ่งครับห้องนี้เป็นห้องพ่นของ ช่างศิลป์นะครับหรือช่างแอด นี่ฮะ อันนี้ก็ห้องนี้ก็ไม่น่าจะได้เก็บทำความสะอาดอะไรมากมายเท่าไหร่เพราะว่าทำอยู่เรื่อยๆนะครับ พ่นแล้วละที่ นะครับก็เก็บงานสีให้จบก่อนครับก็ฝาหน้าเบนซ์นะครับผมถอดเมื่อวานนี้แล้วก็กันชนหน้ากันชนหลังของเบนซ์ น่าจะเอาให้เสร็จวันนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่า พรุ่งนี้ผมก็คงจะประกอบให้ ถ้าเสร็จวันนี้หรือไม่ก็เย็นๆก็น่าจะประกอบได้นะครับ ต้องดูว่าพ่นเสร็จกี่โมง นะ เพราะว่าช่างก็ต้องรีบพ่นรีบเก็บงาน ทำความสะอาด นี่ครับ แต่ละหน้าที่แต่ละบทบาทของ ทีมงานของช่าง ติดเพลงครับพอดีเพลงดัง ฝั่งนี้ก็รีบไล่ประกอบ Honda นะครับ Honda นางฟ้าให้ลูกค้า ประกอบกับช่างยุทธจนจะเสร็จอยู่แล้วแต่เผอิญ หม้อน้ำมาผิดครับซวยเลยโอ้ยพี่น้องหม้อน้ำ ร้านไหลส่งหม้อน้ำมาให้ผิดครับผม ก็เลย ต้องรอครับ อันนี้ก็จะเป็น น้ำเล็กน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อจะ เอาไปให้กับ ทาง เจ้าหน้าที่นะครับ เดี๋ยวจะถือไปให้เขาครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าบ้านครับก็มาดูส่วนของช่างขัดนะครับ ทีมงานช่างขัดนะครับก็พากันเก็บงาน ต้องไล่เก็บงานรีบเก็บงานส่งลูกค้าครับ งานด่วนงานเร่งเลยตอนนี้นะครับอันนี้ก็จะ เอา ปั๊มน้ำไปต่อครับ นี่ฮะ ปั๊มน้ำไปต่อ ก็ลงคลองเลยครับเดี๋ยวจะพาเดินไปดูครับว่า ใช้น้ำที่ไหนล้างอู่ล้างพื้นนะครับเราไม่ได้ใช้น้ำประปานะพี่น้อง นะครับเดี๋ยวจะพาเดินมาดูหลังบ้านให้ชัดๆกันเลยนะครับว่าที่บ้านที่อู่ผมอ่ะทำไมตอนปี54อ่ะ นะครับน้ำถึงได้ท่วมหนักนะครับ มาดูกันเลย นี่ฮะสาเหตุที่ น้ำท่วมอู่หนักมากตอนนั้นก็คือหลังบ้านหลังอู่เป็นคลองนะครับ เป็นคลอง นี่ครับ อันนี้เราก็จะ ดึงน้ำจาก คลองควายนะครับคลองควายนะฮะฟัง อย่าคิดเยอะนะครับชื่อคลองชื่อว่าคลองควายนะครับ นะฮะเขาไม่ได้เรียกคลองกระบือนะพี่น้องเขาเรียกคลองควาย นะครับนี่ก็ ลุงสุก็จะเสียบเข้าไป ไอ้ท่อตัวนี้เนี่ยก็ต่อมาเพื่อที่จะดึงน้ำเข้าไปล้างอู่นะครับ นี่ ครับสาเหตุ ที่ตอนปีน้ำท่วมอ่ะที่ ฝั่งบ้านผมน้ำท่วมหนักมากก็เพราะนี่แหละครับ เพราะว่าหลังบ้านเป็นคลอง ติดคลองนะครับ ติดคลองมันก็เลย ทำให้น้ำขึ้นได้เร็วครับ ตอนที่ปี54ระดับน้ำที่ท่วมก็คืออยู่ระดับนี้ครับเหลืออิฐแค่2ก้อน ก็ท่วมล้นกำแพงนะครับอยู่ที่ระดับนี้เลย ก็อยู่ประมาณเมตร เกือบ2 เมตรนะครับนี่เห็นไหมนับก้อนอิฐลงมา2ก้อนนะครับ นะฮะอยู่ตรงชายก้อนที่2พอดี นะครับตอนปีน้ำท่วม รถที่จอดอยู่ตรงนี้ก็มิดหลังคาหมดนะครับ ก็เสียบเดี๋ยวต้องไปเสียบปั๊มครับ เสียบปั๊มเพื่อจะดึงน้ำเข้าไปล้างพื้นในอู่นะครับ ว้า พนักงานทำความสะอาดเราครับเอาขี้เลนมาถมที่เขาแล้วครับ ต้องหันเทลงหันเทลงเดินเฮียนหน่อยพระเยซูเลยบ่ต้องอยู่มาไหนดอก หันลาเทลงเดินนั่นนั่นนั่นน่ะ มองลุบๆนั่นอยู่มาหยังพี่ โอ้ย หาเรื่องให้แต่ของอยู่ไกล ฮะ โอ้ยไปหันปานมึงบ่ฮ้อน <laughs> นี่ครับนี่เอาลงนี่เลยนั่นละ
กินไปเลยถังนี่ละ
<laughs> ลดความพี่น้องลดความ เฮ้ยถังเอาไว้ขายเนี่ย
โอ้ยมุนหมดละ
เอาความหนามันความดากกันไว้เลยนี่ เออ ให้มันไหลออกเหมือนนะมันจังสิเออนั่นแหละมันจังบ่อัน นี่ครับ
ขายไม่ได้หรอก
ได้
เขาเอาอยู่บ่
เอา เขาซื้อเป็นหน่วยเลยเด้ เขาซื้อเป็นใบ ใบละ10 บาท
มันตั้งหนักตัว
นี่ครับ จังหนักบ่ <laughs> นี่ครับ อันนี้ก็ เราก็เอาไว้ชั่งกิโลได้ครับพี่น้อง นะครับ
มาไปกลมเลย
โอ้ เอาไว้ให้อยู่ ไว้ให้กินอยู่ดอก เมื่อนั้นก็ได้กินแล้วไม่ออกกลมนึง นี่ครับ โอ้นี่แผนกซอยมันใช่ไหมเนี่ย <laughs> เอามัน นี่ครับ ไปไหนแล้วไม่รู้คนที่จะมาเอา เหล้านะ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นโซนในบ้านครับโซนในออฟฟิศนะครับผม นะฮะก็จะรกๆรุงรังหน่อย อันนี้ก็จะเป็นของ ลูกน้องโต๊ะทำงานอันนั้นก็จะเป็นของผู้จัดการนะครับ ผู้จัดการอันนี้ก็แผนกส่งรถรับรถนะครับผม ส่วนตัวนู้นก็ของเจ๊ครับของเจ๊ เจ๊ไม่ค่อยนั่งหรอกแต่โต๊ะนี้ยังจะนั่งแช่เลย นะครับ อันนี้ก็ เก้าอี้โอ้ยทำไมมันเอียงนะเพิ่งซื้อให้ ทำไมมันเอียงงี้วะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้องๆ FC ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปใส่เบาะรถตู้ช่วยน้องเขาครับบ๊ายบายครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ